พระอานนท์ อกตม ระทมจิต สุดครุ่นคิด หักห้ามน้ำตาไหล พระพุทธองค์จะปริพานแล้ว สุดอาลัย ทั้งสามโลกไซร้ ต่างแซ่ซ้อง นองน้ำตา พระทรงเดช เหนือเกล้าเหนือเกศจะลาลับ สุดระงับ เศร้าดวงจิต คิดควรหา จะอยู่อย่างไร ในเมื่อไม่มีพระบรมศาสดา คร่ำครวญหา น่าเวทนา ปานขาดใจ หลวงตาถ้ำตะปาสี ได้ฟังแล้วสุดรันทด สุดสลด สุดห้ามใจ สุดเศร้าหมอง สุดอาลัย สุดดวงใจ สุดเนืองนอง สุดทั้งผอง ขอมอบชีวิตนี้แด่พระศาสดา ขอสร้างองค์พระพุทธไสยาสน์ แทนพระองค์ให้โลกรู้ ประกาศกูพระศาสนา ให้ไพศาล ขอเชื้อเชิญ พุทธบริษัท ร่วมด้วยมาช่วยกัน ดำรงขอบขันพระศาสนา ให้ถาวร ชาติภพนี้ มีบุญนักจักได้เกิด สุดประเสริฐ เป็นมนุษย์ ดุจวิถี กายกรรม มโนกรรม นำวจี จิตกายนี้เป็นหนึ่งซึ่งศรัทธา ด้วยสำนึก พระเมตตา พาให้คิด มวลมิ่งมิตร เทิดศรัทธา ทั่วหล้าขาน พระอนุตตร สัมมา สัมโพธิญาณ ก้องกังวาน สามภพ นบน้อมเนา กิจแห่งบุญ มากมายหลายกิจนัก แม้ตระหนัก จักรู้ได้ ดังใจหวัง เราลูกหลาน พระบิดา รวมพลัง ร่วมก่อตั้ง สร้างองค์ พระปฏิมา แม้เมื่อใด ใจลำลึก นึกบุญกิจ จตุรพิธพรชัย พระไขสวรรค์ พระบิดา เทพเทวา ประทานพัน กะเสมสัน กิจบรรเจิด เลิศด้วยธรรม
สาธุสาธุ เนาะเอาสาธุจ้าเอามาดิมาเจิมซะเลยอันนี้อธิษฐานจิต